Open House Open House เป็นงานเปิดบ้านมหาลัยที่ให้บุคคลทั่วไปหรือนักเรียนหรือนักศึกษา หรือว่าคนที่สนใจที่กำลังจะศึกษาเกี่ยวกับมหาลัย เป็นงานที่เข้าไปชมสถาบันมหาลัยนั้นๆเพื่อสอบถามว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรียนสอนอะไรบ้างกับมหาลัยนี้ โดยคนที่จะให้คำตอบกับพวกเราก็จะเป็นพวกรุ่นพี่นักเรียนที่เรียนอยู่หรือว่าอาจารย์นะครับ เอาไว้ว่าเอาง่ายๆงานนี้นะครับ เกี่ยวกับการที่เรามาศึกษามหาลัยในนี้นะครับ ว่าเราจะเข้าคณะหรือว่าจะเรียนอะไรคณะไหนเกี่ยวกับอะไรสายอะไรก็ควรมาเข้า Open House เพื่อศึกษาดูงานได้นะครับส่วนผมนะครับมาเข้า Open House มศวนั่นเองนะครับ และผมมาศึกษาเกี่ยวกับการเรียนใช่ไหม ใช่ครับ ศึกษาหาสาว อะหยอกหยอกนะครับ แล้วคลิปนี้ก็คือภารกิจเส้นทางสู่การไป open house มศวนะครับ1วันผมจะรอดไหมก็ขอกำลังใจคนดูคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามให้กันด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่เคยไปมหาลัยมศวเลยครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมไปนะครับทุกคนครับ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยมังเซอร์คงจะโดนกระทืบไหมเนี่ยทุกคนครับเห็นเขาว่ากันว่านะครับคนลงทะเบียนมศวเนี่ยคือแบบคนเป็นแสนคนเลยนะเว้ยคนดูซึ่งผมเป็นหนึ่งในแสนคนผมจะโดนเหยียบบี้ตายไหมเนี่ย <laughs> ขอให้รอดนะทริปนี้ ก็วันแรกนะครับผมก็เดินทางจากต่างจังหวัดนะครับ มาถึงกรุงเทพนะครับ ก็วันแรกนะครับผมก็เดินทางจากต่างจังหวัด ผมก็ขึ้นรถทัวร์นะครับ ประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มเลยครับ ก็ถึงกรุงเทพประมาณตี 4ได้เลยครับคนดูครับ ผมก็เดินทางมาถึงกรุงเทพนะครับ ผมก็มาหอพักนะครับ ผมก็นอนต่อสัก2ชั่วโมงนะครับ ก็ตื่นมา7โมงนะครับ ผมก็เอาว่าผมตื่นสายครับทุกคนครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้เว้ยคือผมก็ตื่นสายก็รีบแต่งตัวอะไรเพราะว่างานเขาจัด7โมงครึ่งนะครับ7โมงครึ่งเขาต้องลงทะเบียนแล้วนะครับคนดูครับผมก็นัดเพื่อนไว้นะครับที่กทมนะครับไม่รู้เลยครับว่าเพื่อนผมเป็นยังไงเพราะว่าผมก็นัดเพื่อนแบบไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนนะครับเพื่อนออนไลน์อะนะทุกคนน่าจะงงนะครับว่าผมมามศวยังไงนะครับ ผมก็ใช้รถไฟนะครับ MRT นะครับขึ้น MRT จากอิสรภาพ ผมนะอยู่อิสรภาพนะครับ ผมก็เดินทางจากอิสรภาพนะครับ ไปเพชรบุรีเพชรบุรีหรือเปล่าเพชรบูรณ์เอ้ยเพชรอะไรนี่แหละทุกคนผมลืมแล้วแหละ <laughs> ก็ขึ้นมาประมาณ 11 สถานีนะครับ ก็เดินออกมาจากนอกสถานีนะครับ ผมก็เดินทางไปเรื่อยนะครับเดินเดินเดินไปเรื่อยเลยครับ เดินไปประมาณไม่ถึงกิโลนะครับ ก็จะไปถึงหน้าประตูมศวให้ผมเองนะครับคนดูครับนี่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วผมก็ขอลงทะเบียนก่อนแล้วกันทุกคนตัดภาพตอนที่ผมลงทะเบียนเสร็จนะ ผมจะบอกคร่าวๆนะครับว่าจุดที่ผมลงทะเบียนมันมีอะไรบ้างนะครับแปลว่าเขาจะเช็คทางมือถือนะครับว่าเราอะลงทะเบียนออนไลน์ไปแล้วนะครับเขาก็จะแบบว่าดูบัตรประชาชนแล้วก็ดูตั๋วดูอะไรที่แบบเราจองออนไลน์ไว้แล้วนะครับ ทุกคนครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็ไปถามรุ่นพี่ที่เขาเป็นพี่ staff อยู่แถวนั้นแหละครับทุกคนครับผมก็ถามพี่เขานะครับว่าแล้วพี่เขาก็บอกว่ามันอยู่ตรงนี้เลยครับน้องน้องอยากลงทะเบียนน้องก็ไปตรงนั้นเลยนะ ตรงพี่สาวสุดสวยอยู่ตรงนั้นแหละโอเคประมาณนั้นนะ <laughs> ผมก็เดินไปแล้วนะครับ ผมก็ให้ดูหลักฐานผมแล้วก็เขาก็จะให้อุปกรณ์แผนที่อะไร มานะครับประมาณนั้นแหละ ตอนนี้นะครับผมก็ได้สมุดมศวนะครับเป็นแบบคล้ายๆสมุดรับ quest อะไรเงี้ยนะครับสมุดนี้นะครับผมก็ได้จากการลงทะเบียนออนไลน์เมื่อกี้นะครับเนี่ยมศว SWU Open House และนี่ก็คือบรรยากาศทางมศวนะครับบอกเลยนะครับคนโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนขนาดเป็นตอนเช้าเนี่ยพวกผมมาตอนเช้าคนก็อย่างเยอะเลยอะครับประเด็นผมแม่งอยู่คนเดียวด้วยไงผมก็แบบถ่ายคลิปโง่ๆอย่างเงี้ย <laughs> จะโดนดักตีไหมเนี่ยไม่มีหรอกมั้ง ฮ่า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 ตอนนี้ผมก็เดินโง่ๆเหมือนคนไร้จุดหมายไร้ชีวิตนะครับกับสมุดเล่มโง่ๆตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอ้โหสวยนะนี่คืออาคารโหอาคารสวยนะครับทุกคนแล้วก็สวยดีนะ <laughs> ผมก็เดินแบบชิวๆเหมือนคนไม่เคยเห็นอะไรตายอยากเฮ้ยจะชนต้นไม้เมื่อกี้ <laughs> เขาจะหาว่าคุณเป็นคนโง่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ผมก็เจอคนเยอะนะครับผมก็เจอป้ายอะไรเยอะแยะมากเลยเนาะ และแล้วผมก็ได้นั่งโง่ๆอยู่ตามริมทางนะครับคือที่จริงนะครับผมนั่งรอเพื่อนโง่ๆอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าเพื่อนผมไม่มาจะถึงเวลางานเปิดงานแล้วนะครับผมเลยคิดไอเดียเจ๋งๆคือผมแม่งจะไปลุยเดี่ยวคนเดียวไว้คนดูโอเคนะครับผมจะหลงทางไหมนะครับในการลุยเดี่ยวมศวในการเดินทางไปคนเดียวของผมนะครับมาดูกันเลยท่านผู้ชม ผมมีข่าวที่จะบอกครับท่านผู้ชมครับคือผมเดินจนหลงทางโอ้โห คือแบบตอนนี้นะครับเราอยู่จุดไหนวะทุกคนครับผมดูแผนที่ในกระดาษผมอยู่ผมก็ดูไม่ออกครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะบอกเลยครับว่าไม่อยากจะเปิดเสียงเลยนะครับเพราะว่ามันโซลมุนมากเลยทุกคนฟังนะ เมาโรจิเทคก็มา แล้วตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกแล้วนะครับกลัวจะออกมาจากตรงที่มันชลมุนโอ้โหโคตรแออัดมากเลยครับทุกคนเดินต่อไปนะครับจะถึงคณะศิลปกรรมศาสตร์ยังวะคือคณะที่ผมจะไปนะครับคือคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับทุกคนครับเฮ้ยทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าคณะที่เกี่ยวกับการแพทย์นะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบ ตอนนี้คือผมงงนะครับตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนอะเนี่ย คือเราต้องไปจุดนี้นะครับทุกคนแต่ว่าเราอยู่จุดไหนเนี่ยคือ เดินต่อ และแล้วผมก็ได้เดินมาเจอคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วครับทุกคนตรงข้างหน้าผมนี่แหละเนี่ยผมว่าจุดเนี้ยข้างหน้าผมนี่แหละทุกคนผมเจอสักทีทุกคนครับแล้วประเด็นคือเขาต้องกรอกลงทะเบียนนะครับว่าเราสนใจคณะศิลปกรรมศาสตร์ไหมนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราเดินมั่วๆเดินมาเกือบกิโลถึงเกินกิโลนะและคือประเด็นครับมันมีคอนเสิร์ตใน หน้าหอด้วยทุกคน very good เลยครับตอนนี้นะครับแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตกันนะครับผมก็จะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังในงานเลยแต่ไม่ใช่ผมก็จะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับว่าคนร้องเพลงเป็นยังไงนะครับทุกคนผู้ใหญ่โคตรหล่ออ่ะทุกคนผมอยากหล่อเหมือนเขาอ่ะเอ้ยตอนโตผมจะหล่อเหมือนเขาไหมทุกคนครับคอมเมนต์หน่อยดี
โอเคครับจบแล้วครับ ไม่ได้ซ้อมมาครับเพลงนี้
ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาในงานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สมุดนี้มานะครับ เกี่ยวกับคณะศิลปกรรมศาสตร์นี่เลยครับ ทุกคนเนี่ยเป็นสมุดสีน้ำตาลอย่างนี้เลยนะครับทุกคนเขียนคำว่าอาร์ตก็จะเกี่ยวกับคณะศิลปกรรมมันแหละทุกคนเนาะผมก็จะเดินขึ้นตามเพื่อนๆเขาไปนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเขาหรอกนะครับ ผมก็เดินตามรอยเขาไปนี่แหละครับ ทุกคน <laughs> ผมก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับ ทุกคนครับเนี่ยโอ้คือแบบผมอยู่ชั้น2แล้วทุกคนครับคือแบบบรรยากาศโอ้โหคนข้างล่างโคตรเยอะแล้วก็ยังมี การเล่นดนตรีข้างล่างและข้างบนจะมีอะไรทีเด็ดกว่านี้ไหมก็โอ้โห แสงสีสวยมากเลยทุกคนครับผมควรจะไปตรงไหนวะ แล้วผมก็ได้ดึงตัวเข้ามาในงานกับคณะที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการแสดงเว้ยคือผมอยากเป็นนักแสดงครับทุกคนความลับของยูทูบเบอร์อย่างผมเลยนะ <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็โดนพวกพี่ๆดึงตัวเข้ามานะครับทุกคนผมก็มาศึกษาแถวนี้ในงานนี้แหละทุกคน ศึกษาแบบนะ คือทุกคนก็น่าจะงงนะครับว่าทำไมพี่มาอยู่ในลิฟต์นะครับเพราะว่ารุ่นพี่เขาบอกมาว่านะครับข้างบนนะครับชั้น5จะมีงานเวิร์กช็อปก็คืองานของรุ่นพี่ที่จะแสดงการแสดงสดให้เราดูนะครับรุ่นครับผมก็เลยขึ้นไปชั้น5นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น5แล้วนะครับโอ้โหคนเยอะกว่าเดิมอีกทุกคนครับขนาดตอนเช้าเนี่ยเฮ้ย แล้วคือผมมีเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นนะครับคือผมไม่ได้เข้างานเวิร์กช็อปข้างในเพื่อจะไปดูการแสดงให้คนดูครับเพราะว่าผมมาช้าแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนอันนั้นเลยอะทุกคนครับคือแบบผมอดดูนะครับอดดูการแสดงสดๆของรุ่นพี่ทั้งเช้าและบ่ายอันนี้ spoil ตอนบ่ายด้วยนะอันนี้คือยังตอนเช้าอยู่คือตอนบ่ายผมก็ไม่ได้เข้าไม่ได้ดูด้วย <laughs> เศร้าจัดเลยทุกคน และแล้วหลังจากนั้นผมก็ผจญภัยในตึกคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับจนถึงชั้นสุดท้ายเพราะว่าพี่ๆที่อยู่ชั้น5บอกว่าชั้นที่15นะครับมันมีของดีมีเวิร์กช็อปอีกผมก็เลยขึ้นไปนะครับแล้วก็มีคนขึ้นไปอยู่นะคือไม่ขึ้นลิฟต์นะครับเพราะว่าลิฟต์แม่งเต็มกว่าจะลงมาก็เป็น10นาทีอ่ะเลยใช้เท้าในการขึ้นไปข้างบน และของเพื่อนที่ไม่รู้จัก <laughs> โคตรสุด และนี่คือสภาพตอนลงมา
โหยหาความรักความเมตตา
แล้วตอนนี้นะครับผมก็ออกมาจากคณะข้างในแล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างนอกนะครับท่านผู้ชมครับผมก็หาอะไรดื่มๆกินนะครับน้ำโค้กนะครับจากรุ่นพี่นะครับที่ขายอยู่หน้าหอนะครับคนดู <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าจะทำภารกิจต่อไปคือการไปหาเพื่อนนะครับที่นัดกันไว้ในโลกออนไลน์นะครับเพื่อนผมแม่งอยู่หอนาฬิกานะครับมันบอกผมมาอย่างนี้นะครับทุกคนเนี่ยหอนาฬิกาตรงนี้ส่วนผมอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนผมก็ จะไปหามันนะโอเคตอนนี้ผมก็ได้เจอเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนผมก็พาไปเลาะทั่วอยู่นะครับคุณดูครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่คณะอะไรไม่รู้นะครับคณะเกี่ยวกับสายการบินนี่เลยครับทุกคนครับก็ประมาณนี้เลย มีเพลงดนตรีอีกแล้ว <laughs> ฟังเพลงกัน สวยอ่ะ ทุกคนครับผมลืมบอกไปนะครับว่าคือในสมุดผมนะครับในอันที่เขาแจกอ่ะมันมี quest ให้ทำเว้ยนี่คือ quest ในการไปหาสแตมป์นะครับตอนนี้ผมมีสแตมป์อยู่3อันสแตมป์อันแรกคือเราหามาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ที่ผมไปไงคุณดูครับคณะแรกไงตอนนี้คือนี้ผมไป2-3คณะแล้วนะครับคุณดูครับเพราะผมมีสแตมป์3คณะแล้วคือผมลืมบอกคนดูผมไปหาสแตมป์มาด้วยครับมันสามารถไปแลกของได้แลกกระเป๋าแลกเข็มกลัดแล้วก็ แลกกระเป๋าสะพายแล้วก็ ต่อจากนี้ผมก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมก็วิ่งอ้อมคณะเพื่อไปตามล่าสแตมป์เพราะผมอยากได้ของจากมศวมากๆเลยนะครับเพราะผมก็ อยากได้ของอะไรที่ผมอยากไปฝากที่บ้านนะครับเพราะว่าทุกคนได้รู้ว่าผมมากรุงเทพมา open house อะไรเงี้ยเนาะแบบว่ามาหาศึกษาความรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนครับผมก็ตามล่าสแตมป์ตามล่าทุกคณะกับเพื่อนๆนะครับเพื่อนผมก็เหนื่อยเพราะผมเหมือนกันนะครับเพราะผมก็หาสแตมป์อยากได้5ครั้ง5อันเนี่ยผมก็ขายอีกสอนครับกว่าจะได้แต่ละสแตมป์มันก็ยากอยู่นะครับคนดูครับตอนนี้คลิปที่ทุกคนดูอยู่คือตอนบ่ายแล้วนะครับจะตอนเลิกแล้วนะครับคนดูครับก็ขอบคุณนะครับที่ยังดูอยู่ถึงตอนนี้นะครับผมก็อาจจะตัด vlog ทำ vlog อะไรแบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยสนใจอาจจะแบบเป็น vlog อะไรไม่รู้นะแต่ก็ขอบคุณนะครับที่ดูอยู่ถึงตอนนี้นะครับทุกคน ดูต่อเลยผมน่าจะครบแล้วล่ะสแตมป์ผมตอนเนี้ยและแล้วในที่สุดสแตมป์ผมก็ครบแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินทางไปจุดแลกสแตมป์ผมที่อยู่ตรงหน้าที่ผมเข้ามาจากทางเข้าเลยนะครับคุณดูครับตอนนี้สแตมป์ผมครบแล้วผมอยากได้กระเป๋า
ป่ะ
มากๆเลยนะครับคุณดูครับผมก็จะไปเลยนะครับคุณดูครับ
ไปไหน ไม่ไปไหน ป่ะ
นี่ก็คือเพื่อนผมนะครับทุกคนครับเป็นผู้หญิงนะครับทุกคน ไปแลกกระเป๋านะทุกคนครับผมก็พูดคุยกับเพื่อนๆเนาะ
แลกก่อนไหม
ไปลุย
แต่ของมันหมดเลยอะ
ผมก็มองหาอยู่นะครับว่าจุดแลกของแม่งอยู่ตรงไหนนะครับมันก็น่าจะอยู่ตรงจุดนี้เลยครับทุกคนครับอาจจะใช่อะเนาะผมก็มาเจอแล้วนะครับน่าจะตรงนี้แหละ ตรงนี้เขารวมกันอยู่ตรงนี้ทุกคนไปไปดูกัน
แถวนี้ปะ
และแล้ว คำว่าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม มันก็คือความจริงเว้ย คือผม มาช้าอีกแล้วนะครับทุกคนผมมาช้าคือผม <coughs> ไม่ได้กระเป๋าคือกระเป๋ามันหมดเว้ยคุณดูกระเป๋าแฟ้มอะไรมันหมดครับทุกคนแต่เหลือแค่เข็มกลัดมาเขาเลยชดเชยให้เข็มกลัดผมมา2อันนะครับทุกคนครับ คือผมอุตส่าห์หาอ้อมทั้งวันเพื่อมาหาสแตมป์เพื่อจะมาเอากระเป๋าอ่ะทุกคนผมอยากได้กระเป๋ามศวสุดท้ายผมก็ไม่ได้กระเป๋าเดี๋ยวดูครับทริปในวันนี้ผมก็จบไปโดยความน่าเศร้าของผม กับแคปชั่นคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามไม่คนดู โอ้ยผมดวงซวยตั้งแต่ผมไม่ได้เข้าเวิร์กช็อปตอนเช้าเพื่อจะไปดูการแสดงนะครับทุกคนครับโอ้โหคือ <laughs> กลับบ้านด้วยครับเนาะ แล้วผมก็เดินทางไป แถวเซ็นทรัลหรือเปล่าวะเขาเรียกว่าเซ็นทรัลหรือเปล่า คือจำไม่ละผมก็เดินทางไปเทอร์มินอลนะครับกับเพื่อนนะครับทุกคนครับก็จะเดินทางไปเทอร์มินอลนะครับแล้วก็พอดีก็จะไปส่งเพื่อนด้วยเพราะผมจะขึ้น MRT กลับบ้านนะครับส่วนเพื่อนผมก็จะขึ้น BTS กลับบ้านเพราะว่า BTS กับ MRT ก็อยู่แถวเทอร์มินอลใกล้ๆกันเองด้วยครับไม่ใกล้มากเลยนะทุกคนครับพอดีก็จะส่งเพื่อนด้วยเนาะ ทุกคนครับแล้วผมจะมีความลับมาบอกไว้คุณดูครับเพื่อนที่ผมนั้นออนไลน์ไว้นะครับ เขาเป็นกระเทยคุณดู เพศที่3อะ เฮีย ตอนแรกนะครับผมนึกว่านะครับจะเป็นผู้หญิงไว้คนดูครับแต่พอเจอตัวจริงไม่เป็นเพศที่3ไว้คนดูครับอันนี้คือผมไม่ได้จะเหยียดอะไรกันนะทุกคน เอาจริงนะครับตอนเจอกันผมก็พูดคุยปกติแบบเพื่อนๆกันนะครับทุกคนครับแบบว่าไม่ได้แบบแสดงท่าทางกิริยารังเกียจอะไรเขานะครับผมก็ แบบ take care กันอะไรเงี้ยด้วยครับแบบปกติแบบเป็นเพื่อนกันปกติด้วยครับผมก็ไม่ได้เหยียดเพศนะครับด้วยครับผมก็ตกใจนะครับเป็นแบบว่าตอนแรกที่เขามาเจอผมเขาก็กระดิกแขนผมนะครับไงเสียงโคตรใหญ่มากเลยผมตื่นเลยนะนึกว่าเป็นผู้หญิงที่แท้เป็นกระเทย <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะผมก็ส่งเขาผมก็เดินเล่นกับเขากลับบ้านคล้ายๆแบบ feel แฟนหนึ่งวันนะครับทุกคนครับ แล้วก็จากกันโดยสมบูรณ์ภาษาพูดเหมือนเรื่องเศร้านะคุณดูครับ <laughs> โอเคครับก็ที่วันนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับมีใครชอบกันไหมเอ่ยกับการไปมศวแบบ vlog แปลกๆในการพากย์พูดไปอย่างเงี้ย คือถ้าผมมีอุปกรณ์อะไรผมจะแบบถ่ายกล้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมยังไม่มีไงผมก็ยังไม่ดังเลยนะครับผมก็จะ cast เกมไปก่อนยาวๆตลอดปีนี้นะครับคุณดูครับผมก็จะขอตัวปิดคลิปแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมก็จะทำการไป cast เกมนะครับส่วนมากก็จะ cast Roblox นะครับทุกครับช่วงนี้ผมก็ขอตัวไปแล้วเด้อคนดูเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับรัก FC ทุกคนเลยนะครับที่ดูจนจบถึงตอนนี้นะครับทุกคนรักทุกคนนะบ๊ายบายจุ๊บ